สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่องของอู่หรรษานะคะ วันนี้พามาดูรถสวยๆอีกคันหนึ่งรุ่นหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Isuzu Robocop หัวแคปนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวก็จะเป็นเครื่อง หก เอช เค สองร้อยสี่สิบ แรง หก สูบ คอมมอนเรลเทอร์โบค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะ พร้อมแล้วนะคะ อ่า ลูกค้านะคะ พี่ๆจากอำเภอพิมายนะคะ จังหวัดนครราชสีมาก็ได้เดินทางมาถึงนะคะ เตรียมพร้อมเราเลิกเอาชัยรับกลับไปใช้งานกันเนาะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ชื่นชอบในผลงานรถคันนี้ของทางอู่สั่งสเปคสั่งทำเนาะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันของคันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า เผื่อมีเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ อยากรับแบบคันนี้บ้างไปไว้ใช้งาน ก็สามารถสั่งจองสั่งสเปคสั่งทำได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ อ่า ของคันนี้ก็จะเป็น Isuzu Robocop หัวแคปนะคะ ได้ไปบอกให้พี่เพิ่นเส้นพอเพิ่นเลยเลย เดี๋ยวรีวิวกัน เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นหัว Robocop Cab นะคะ เครื่องของคันนี้เป็น หก เอช เค ค่ะ สีตัวรถเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ ที่ อ่า เจ้าของรถได้สั่งมา เป็นเอฟเฟกต์โทนน้ำเงินม่วงค่ะลูกค้า มองอย่างนี้ก็จะออกม่วงเยอะหน่อย แต่เดี๋ยวดูข้างหน้าเต็มคันกัน ชุดแต่งตามภาพเลยนะคะ ก็จะเป็นราวไฟสองชั้นค่ะ สปอตไลท์หนึ่งชั้น บาตาเน่หนึ่งชั้น แล้วก็ขากระจกแต่งจอจานชุบโครเมียมนะคะ แล้วก็คาดหน้ามิชลินสามตัวค่ะ แก้มซี่หน้ากระจัง กันชนบังฝุ่นนะคะ จัดให้สวยๆตามภาพที่เห็นเลยค่ะ อ่า สีสวยมากค่ะ เดี๋ยวดูข้างหน้าเต็มคัน ข้างหน้าก็จะออกน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเดินดูข้างๆก็จะออกเป็นม่วง ชมพู น้ำเงิน สามโทนสีเอฟเฟกต์ค่ะ ดูข้างๆเต็มคันนะคะ ข้างๆนะคะ ก็จะมีบันไดหัวเก๋งค่ะ กันสาดประตูมือเปิดบานใหญ่ แล้วก็ครอบกระจกขาอ่อนปังตอนะคะ ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวรีวิวเนาะ อ่า ดูข้างๆค่ะ สวยมากนะคะ โรโบคอปแคปคันนี้ อ่า พาดูสเปคกระบะกันบ้าง กระบะคันนี้นะคะ ความยาวตามลูกค้าสั่งจะยาวอยู่ที่ สามเมตรเจ็ดสิบ เซน เสาสูงอยู่ที่ เก้าสิบ ค่ะ ระแนงเป็นระแนงสามตัว อ่า เสาสูง เก้าสิบ แล้วก็ฝาข้างความทึบนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ เซนค่ะ เราก็จะติดแผ่นสะท้อนแสงตามที่ขนส่งกำหนดให้ลูกค้าไปพร้อมเลย เวลาลูกค้าไปโอนเข้าจังหวัดก็จะไม่ได้เสียเพิ่มส่วนตรงนี้นะคะ สีสวยมาก อ่ะ แดดออกแล้วค่ะ เดี๋ยวพาดูสีใกล้ๆกันเลย ตัวนี้สวยมากนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นมุกนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นโทนมุกเอฟเฟกต์ อ่ะ ดูจากแดดนะคะ วิ้งวับเลยนะคะ ก็จะเป็นโทนน้ำเงินม่วงออกชมพูนะคะ ลายเสาเป็นลายเพชรค่ะ เล่นลายเป็นลายแบบไทเทก็จะเป็นเล่นเล่นเส้นสีขาวดำแล้วก็ชมพูฟ้า แล้วก็โทนสีเอฟเฟกต์นะคะคันนี้ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันนะคะ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ดูฝาท้ายกันบ้างนะคะ ฝาท้ายลายเข้าเซตเลย ตัวนี้บังฝุ่นเป็นบังฝุ่นเต็มผืนค่ะ ด้านท้ายเราใส่แถมให้ลูกค้าทุกๆคันนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาใหญ่นะคะ ก็จะเชื่อมเป็นเชื่อม ซี โอ ทู นะคะ เป็นเกล็ดอย่างนี้นะคะ ลูกค้า เชื่อม ซี โอ ทู รอบๆคัน อ่า ตรงนี้ เชื่อมเป็นงาน ซี โอ ทู ให้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เหล็กเป็นเหล็กหน้าสี่ค่ะ ฝาท้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า มาดูงานช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เล่มยังไม่ออกเราติดไฟสองป้ายรอให้ลูกค้านะคะ หูช้างก็จะเป็นหูช้างคู่ค่ะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ ช้างคู่นะคะ แต่ขอหน้าหลังลากจูงก็ใส่ให้เพิ่มเติมทั้งสอง ทั้งหน้าหลัง ไฟก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เวลา เวลาขับนะคะ ไฟหลอดนี้มันจะติดตลอดเหมือนไฟกระบะเราทั่วไปค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ รอบนอกเนี่ยค่ะ จะติดตลอด ดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลย สีสวยมากนะคะ ท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ชอบถูกใจในผลงานคันนี้อยากได้สเปคแบบนี้สั่งได้ค่ะ ยินดีบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานช่วงล่างกัน ตัวนี้กันราวเป็นสแตนเลสตัวยูหนาๆให้นะคะ เดินท่อค่ะ ท่อเป็นท่อแต่งนะคะ หม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสามค่ะ จะเป็นลูกละแปดนิ้วให้นะคะ ออกตรงกลาง ระหว่างคัสซีให้ลูกค้าค่ะ แบตเป็นแบตใหม่ให้ทั้งสองลูกนะคะ ทำที่ล็อกให้เรียบร้อย อ่า ดูงานข้างล่างคัสซีค่ะ เก็บงานเงาวิ้งวับยันคัสซีให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานคัสซีค่ะ วิ้งวับทั้งคันนะคะ แวะดูงานจริงได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะ ทุกท่านเนาะ ท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยากแวะเยี่ยมชมก็ยินดีต้อนรับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื่อม ซี โอ ทู ค่ะลูกค้า เป็นเกล็ดๆอย่างนี้นะคะ อ่า มันอาจจะไม่โฟกัสนะคะ ยังไงก็มาดูงานจริงได้นะคะ แหนบของคันนี้ก็รวมกันอยู่ที่แปดตัวนะคะ ทั้งล่างทั้งบนนะคะ ลูกค้าไปย้ำอีกเพิ่มเติมคือ เวลาบรรทุกดินหนักสัก สามสี่ เที่ยวแล้วก็ขันสแลกก่อนแหนบเข้าอีกรอบคันเนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวพาดูกัน ดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า เบาะของลูกค้าค่ะ ลูกค้าเลือกมาเป็นเบาะสีดำล้วน ตะเข็บเป็นตะเข็บแดงนะคะ หัวเก๋งของโรโบคอปจะกระบะจะกว้างเสมอหัวนะคะ อยู่ที่สองเมตรสิบสี่เซน อ่า กว้างขวางมากเลยนะคะ ภายในหัวเก๋ง เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะคะ เราติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน รับโทรศัพท์นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เป็น Android นะคะ ลูกค้า นมพวงมาลัยเหมือนสีตัวรถเลย ข้างล่าง วี ไอ พี นะคะ เข้าเซตกันเลย เดี๋ยวดูข้างหน้าเต็มคันกันนะคะ สวยกันไหมเอ่ย วันนี้ก็พามาดู โรโบคอปแคป เครื่อง หก เอช เค คันนี้เนาะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆนะคะ พ่อๆ น้องๆทุกท่านที่ได้เดินทางมารับรถวันนี้นะคะ ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการนะคะ ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นวิ่งดินวิ่งหินวิ่งข้าวขนหินขนข้าว ก็ขอให้มีงานหลั่งไหลเข้าหาลูกค้าเยอะๆนะคะ ขนเงินขนทอง ขนโชคลาภวาสนานะคะ เข้าหาลูกค้าเยอะๆ เผื่อมีบริการอยากรับเพิ่มอีกสักคันก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนจับจองได้ หรือว่าญาติพี่น้องเห็นผลงานคันนี้นะคะ ไปไว้ใช้งานใช้งานดี อยากจะรับไปไว้ใช้งานบ้าง ก็อย่าลืมแวะมาดู ชอบถูกใจค่อยจับจองไปไว้ใช้งานกันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ